อ๋อไม่สูงค่ะพี่น้องเขา กูตีกูเนียนเจ้าสัทธาเจ้าเจตนาเขา กูวันกูเมือง ค่ะนอกเมืองในเมืองค่ะไม่สูงกันเต็มเจ้าเต็มเจ้าค่ะ ในค่ะ เมื่อในเมียนที่วันที่ แปดหนึ่งเหรียญสองเฮงไปเช้าสามในดีค่ะเลย เฮาค่ะ ลองปืนกวางมือเฮา น่ะตีเย้าแทงจันหนึ่งค่ะตีเย้าแทงจันมือในมือในเย้าแทงจันหนึ่งค่ะคือแทงจันตั้งใจบุญสุดๆค่ะ อยู่เลยย่าเฮ ค่ะเนาะ เฮาสือปืนมันค่ะนะ สือปืนมันค่ะกลางแดดเตรียมเจ้าค่ะเต็มมือเจ็ดโมงครึ่งบุญค่ะนะเอาเหตุการณ์ค่ะนะ ทำเป็นข้าวกัดให้ก่อนค่ะนะ เนี่ยน้ำนายก็ตั้งตึกขันค่ะนะ พี่น้องเขาค่ะแต่ที่กุ้มลุ่มล่ำมือต่อท่าเจ็ดลงเวียงคำเมืองถึงเขานะ อ่าสังวะ มีใสสัทธาสีตนาใครหลุดใครต้านมากาลินชายกาลินยางเขาแลสังพี่ลำมีเขาแลสัง กาชายเขาแลสังเส้นไหนไหน ใครหลุดใครต้านไหน กับสิบหลุดต้านมาตีมือตัวท่าเจ็ดลงเวียงคำเมืองถึงเขาแลอยู่ค่ะกับสิบหลุดว่ามันได้แฟดในก็เลยค่ะ ในค่ะ เขาค่ะ เสือค่ะเนาะ เสือเอาค่ะเย่ากว่าดัง อืมเดี๋ยวเจ็ดจันมือแนวค่ะ อ่าเดี๋ยวเจ็ดจันมือแนวค่ะในค่ะเขาเสือเย่าหมดค่ะ จันในกว้างบนหมดค่ะจันตั้งใจเนี่ยกว้างบนหมดค่ะนะ ในพี่ละมีเสียงหมกสามปักสามสี่ปักค่ะนะ สีหน้าค่ะนะ ได้ค่ะนะพี่น้องเขาเขาค่ะ พี่น้องเขาเขาให้เลยหู้ให้เลยยินให้เลยเปลี่ยนเสาสัทธาเสาจีตนามันค่ะเขาค่ะมีสื่อขึ้นหมดค่ะเหนือมันนะคะ สื่อกูจันจันค่ะ เหนือซื้อนั่นเขาค่ะสื่อลงมาหมดแล้วค่ะนะสื่อลงมาหมดแล้วเหนือเลยค่ะนะ ตั้งเหนือเขาสื่อลงมาเมื่อกับปืนมันค่ะ สื่อลงมาหมดค่ะนี่ เขาค่ะสื่อยังหมดแล้วค่ะนะ ค่ะนะพี่น้องเขาเขา สื่อยังหมดแล้วค่ะ อ๋อในค่ะนี่ พี่น้องเขาขอให้เลยหู้ให้เลยยินให้เลยเป็นสาธุ อนุโมทนาซ้อมกันค่ะเนาะ สว่าใครดูใครด้าน ใครเป็น เจ้าฐานะ พี่ละมีเขาแลสัง ชายแลสังกาแห้งการเขาคาแลสังเลย นะเขาคายินดีฮับตอนพี่น้องเขาเขาอยู่กู กูก็กูกวน จิมนอกเมืองในเมืองเขาเนาะ ได้ครับอันเขาคาหลุมมีสาตีลำกองมูมันในค่ะในก็หลุมมีค่ะ ในก็เขาคาหลุมมีค่ะ อ่าที่ไหนมันมันแตกหมดแล้วค่ะเนาะ ที่ไหนแตกหมดแล้วค่ะ เขาขาดเลยมีกุมขึ้นค่ะนั่นค่ะ ที่นั่นค่ะนะ อันนี้ค่ะเขาเสียค่ะนะเสียหมดแล้วค่ะ อ่าเสียหมดแล้วค่ะเนี่ยลูกตั้งเหนือบนเสือลงมา พอถึงจันเจี๊ยบแล้วค่ะ ถึงจันเจี๊ยบแล้วนะสั่งว่าเสาสัตตะเสาจีตนะเขาเขา ใครเปลี่ยน เสาตานะลิงยางและสัง กาชายเขาและสังนะ อืม กาแห่งการเขาคาและสังในเขาค่ะยินดีครับจอมค่ะในเต็มมือเจ็ดโมงเขาขาดดีไซน์เฮ็ดมองเฮ็ดการเนี่ย เจ็ดโมงครึ่งกลางในค่ะเข้ากัดลงขาในนะเนี่ยน้ำน้อยก็ <coughs> ดังตึกอ้อยหลอเลียดก็ไปออกค่ะนะ คนเหตุการณ์เขาค่ะ ขัดใจเขามีจิตนาศรัทธา ดีศรัทธาเข้มเข้มเรียบเรียบเด้ค่ะเนาะในค่ะนี่ เมื่อในเขาขาดที่สื่อเย้าทางจันแนวค่ะเนาะ ที่สื่อเย้าค่ะเมื่อนะ นี่ครับสื่อเย้ามัวเราค่ะเส้นนี่ค่ะนะ เย้ามัวเราค่ะอันบินน้องเขาเขากูตีกูวันกูมึง เจมนอกเมืองในเมืองอันเอา แห้งตัวแห้งใจแห้งเงินแห้งกูเมียวเมียวเสหลูตันกำแถมมาตีมวยตัวทัดเสียดงเวียงเข้าเมืองกึ่งฮะ ช่วยตะกุงลงเมืองใต้เฮาในในสิง เฮาขาเบียนยินห่มจุ่มจ้อง เจ้าสัทธาเจ้าจีดนะเฮาขาเบียนขอบใจ ใหญ่น้ำเจ้าสัทธาเจ้าจีดนะเฮาเขากูก็กูกวนกอบสู่เจ้า เอาแห้งตัวแห้งใจแห้งเงินแห้งกูเมียวเมียวสีสวยเทียมมาคาเลยเฮาขาดองแต่อ่องเมียงมา เย่ากว่ามัวเราค่ะเนี่ยบอกมันก็จันเจ็ดมือเลยเฮาขาสื่อทอดถึง จันเจ็ด <coughs> เย่าค่ะ นะเย่ามัวเราค่ะ <coughs> คือทางทางจันหนึ่งตั้งใจนั่นค่ะ <coughs> ตั้งใจนะเฮาค่ะเดี๋ยวยาขึ้นมีสีปืนมันค่ะนะ <coughs> นี่ค่ะในคนเหตุการณ์เฮาค่ะที่มือกลางในเจ็ดโมงครึ่งค่ะนะเฮาเหตุการณ์ค่ะนะ ในค่ะน้ำนายก็ตั้งดึกอ้อยลงค่ะกัดลงแล้วน้ำกัดกกกัดค่ะนะ อ่าคนเหตุการณ์เฮาค่ะนะ ก็เบิกเขามี <coughs> ใส่ศรัทธาเจตนาแล้วดอกเฮ็ดเลยค่ะกับเป็นฐานนายค่ะเนาะเต็มเจ้าเต็มเจียวให้นะจากที่ยิบน้ำเนี่ยง่ายๆค่ะด้วยค่ะนี่ ได้ค่ะนะ อ๋อ ในค่ะเจ้าศรัทธาเจ้าเจตนาเฮาเขาสั่งว่าใครลูกใครตั้นใคร อ่ากำแถมมาในก็กำแถมมาแทงขาเฮาค่ะน่าที่กุมรุมลาสัตว์ที่ลำแล้วก็คือแทงเป็นเศร้าสู่ค่ะเนาะ ตั้งใจนะคะนะไงสัตว์ที่ลำมันค่ะนะมีเศร้าสู่ค่ะนะ อ๋อ เศร้าสู่แทงเอ๊ห้ามแทง ขัดตาได้สื่อตั้งใจมันเส้นนะคะเนาะอ๋อนะครับตั้งหนือบุญเลยก็อ่าอันค่ะ เราได้มีเงินแทงบอกไอ้เฮงสองเฮงฮะนะ แต่ที่กุ้มคืนฮอดถึงหนือบุญค่ะเนาะ อ๋อในค่ะเมื่อเหลือในเฮาขาดมีตั้งใจมันตั้งตั้งค่ะตั้งใจมันให้เย่าๆก่อนค่ะในก็วุ่นไว้จึงเลยวะ ก็ได้ละเสาสัตว์เสาสีนั่นเอาเขา นำเอ็มวะ เอ่อเจียมเด็กเจียมใหญ่ เจียมนอกเมืองในเมืองกูตีกูแหลน พี่น้องกูเศร้าเคออันแล้วเอาวุถุเงินต้องเสียว ช่วยแถมเฮามาขาซื้อในไหนเฮาขายินดียินชมขอบใจใหญ่นำสู่เต้เต้ขอบสู่เจ้า ปันเอ็นปันแห้งมาเอ่อวุถุเงินต้องเลยเฮาขาก็ส่งได้ ออกเมียงมาฐานะกันเนาะ ขอบในละผู้เหตุการณ์เขาก็มีน้ำใจศรัทธาศีลนะแต่ด้วยกันเลย อ๋อกลางในโรงเจ้าเจ้าลงไว้ กัดกกัดขาในค่ะนะ น้ำนายลงก็พออ้อยลงไว้ค่ะเนาะในเฮาขาเหตุการณ์ในค่ะนะ เออในค่ะละเหตุการณ์เนี่ยผมมีใจศรัทธาศีลนะจังไดเข้าในผมเฮ็ดเลยค่ะ อืมมีไผใจศรัทธาศีลนะจังไดให้ยิบนำจังไดดูดูเนาะนกขุนนกไซอ่า เหตุการณ์อยู่จังไดค่ะเนาะ ผมมีใจศรัทธาศีลนะในกัด บัวฐานนายค่ะนะ อ่าที่เฮ็ดเลยมีงะ น้ำนายลงก็อ้อยๆในค่ะเนาะ อ่าเข้ากัดตรงค่ะนะ นะครับเอาค่ะเทค่ะนะ อ๋อให้พี่น้องเขาเขาเลยหู้เลยหันนะเขาค่ะนะก็ในละเจ้าสัตว์เจ้าสีเดนเอาเขาก็ อ๋อใครดูใครด้านมากาแห่งการเขาแลสัง เอ่อใครมาพี่น้องตั้งเมืองกึ่งเขาอันอยู่จำเจ้าในแลสังนอกเมืองในเมืองนั่นนะอ๋อใครเอ่อจอยแถมมาอ่าการนำสวมนำเจียมกวนเหตุการณ์เขาเจ้านั่นแลสังใครเลี้ยงเขาช่วยเกี่ยวแลสังอ่าเอ็มลอยเจ้านั่นแลสังนี่ก็เอ่อโอนอยู่ด้านมาพี่น้องเมืองกึ่งเขาก็มาหลุมาตันมาสากะมาช่วยมวยกวนเหตุการณ์เขากันนี่กวนเหตุการณ์เขากันนี่เป็นพี่น้องเมืองกึ่งเขาหมดแค่นั้น เอ่อลูกอ่อนเขาค่ะเปลี่ยนเมืองไทยเมืองเมืองกึ่งมาค่ะนะ กวนเมืองกึ่งหลายๆค่ะนะเฮ็ดเขาเป็นเขาเป็นเขาหลายๆค่ะอันเฮ็ดนะ มีไผ่จีเมาค่ะนะอืมนะคะแค่นะครับ ก็ในละเขาก็มีน้ำใจก็เป็นมือต่อท่าเสียบลงเขาเขาก็เป็นคนเมืองกึ่งนะเขาก็มีน้ำใจเสียแหละกลางในทีมเจ้าต้องเหตุการณ์ได้จังนะคะเนาะ ก็ในละเจ้าสัทธาเจ้าจีตนะเขาเขาก็ อ๋อเอาวัตถุเงินทองเสียสวยแถมมาปันก็เขาก็ยินดียินชมเขาเนาะ อ่านี่ครับ อ่าตั้งใจบุญอ่านเขาขาดย้ำนั่นนะครับนั่นขาดที่มีกุ้มค่ะนะ เขาขาดย้ำไม่กันนั่นตั้งค่ะนะมีกุ้มนั่นตั้งค่ะ อ๋อนั่นค่ะนะนาสู่ต้องปีเขาค่ะนะ นั่นก็มันแตกก็มันทางแนวค่ะเนาะ อ๋อเป็นมีกุ้มนั่นค่ะนะพวกเขาสือเอาในเอาในเขาขาดมีกุ้มนั่นตั้งค่ะ เออได้ครับ เนาะพี่น้องเขาไม่สูงเขาเนาะให้อยู่ดีกินวันห้างดีกุ๊กบุญกันกูก็กูกวนเจียมนอกเมืองในเมืองกูตีกูเลียนเขาเนาะ อ่าพี่น้องกูเจ้าเคยเขาเนาะ อ่าได้ครับไม่สูงครับไม่สูงครับ